สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำลาบไก่ทอดกันค่ะ เป็นเมนูแซ่บๆนะคะกรอบนอกนุ่มในค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ที่เห็นนี้ก็เป็นส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะคะเราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็เตรียมเนื้อไก่สับค่ะอันนี้ก็สับพอหยาบพอนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ผงปรุงรสค่ะ พริกป่นค่ะ น้ำปลาค่ะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ ก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอคลุกเคล้าส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะแล้วก็จะใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะ ตามด้วยผักชีฝรั่งนะคะ คลุกเคล้าอีกรอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนขนาด ตามต้องการเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรียงไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็จะนำไปทอดนะคะแล้วก็พริกแห้งค่ะ ตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันลงไปค่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะแล้วก็จะนำพริกแห้งลงไปทอดก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นำลาบลงไปทอดต่อค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนสุกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถือว่าสุกใช้ได้แล้วค่ะ แล้วตักขึ้นพักไว้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็ทอดต่อไปจนกว่าจะหมดค่ะ ลาบไก่ทอดของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ